สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับ จะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้สถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและในพื้นที่รัฐยะไข่ ในพื้นที่เขตภูมิภาคด้วยนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันก่อนนะครับ วันนี้กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA นะครับ ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองยาวนะครับ อยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA นะครับ ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้าถล่มอย่างหนักฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองยาว รัฐฉานภาคเหนือครับ กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA นะครับ กองร้อยที่ 34 กองกำลัง PDF นะครับ สองกองกำลังของกองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA นะครับ ได้เข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ทางพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA และกองกำลัง PDF นะครับ กำลังพล 200 นายนะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ ทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับ เวลาต่อมานะครับ ทหารพม่านะครับ ได้ส่งเครื่องบินมิก 29 นะครับ เข้ามาทิ้งระเบิดนะครับ ทำให้กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA และกองกำลัง PDF นะครับ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ทหารพม่านะครับ วันนี้ต้องใช้เครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดนะครับ เพื่อเปิดทางให้กับทหารพม่าที่ถูกปิดล้อมนะครับ ในพื้นที่หมู่บ้านหนองยาวนะครับ ให้สามารถถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้นะ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับ ทหารพม่านะครับ คมย 324 และ คลย 130 นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองยาวนะครับ จังหวัดน้ำตู้ครับ ฐานทัพของกองทัพพม่านะครับ แห่งนี้นะครับ ทางเข้าเมืองน้ำตู้นะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ กองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA และกองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมและโจมตีอย่างหนักนะครับ แต่ทหารพม่านั้นได้ใช้เครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดนะครับ ทำให้กองกำลัง PDF และกองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับ ตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังมีความวุ่นวายอยู่นะครับ กองทัพพม่านะครับได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่กองกำลัง PDF และกองทัพเอกราชกะฉิ่น KIA ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือครับ นะครับ เรามาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ วันนี้กองทัพอารากัน AA นะครับ ได้ดักซุ่มโจมตีทหารพม่า ที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ทหารพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างทางภาคเหนือของรัฐยะไข่นะครับ กองทัพอารากัน AA ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับ ว่าจะมีทหารพม่าพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เนิน กองทัพอารากัน AA นะครับ ได้ไปวางระเบิดเอาไว้ดักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับ ทหารพม่านะครับ ถูกกับระเบิดของกองทัพอารากัน AA นะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิต 6 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับ กองทัพอารากัน AA นะครับ โจมตีอย่างหนักนะครับ ทหารพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ หลังจากที่ถูกกับดักระเบิดของกองกำลังอารากัน AA และกองทัพอารากัน AA ดักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับ ทำให้ทหารพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ หลังจากที่ทหารพม่านั้นมีการกดดันอย่างหนักนะครับ ห้ามรถบรรทุกสินค้าทุกชนิดนะครับ ไม่สามารถที่จะนำมาจำหน่ายในพื้นที่รัฐยะไข่ได้นะครับ แต่ทหารพม่านั้นมีการแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ แต่กองทัพอารากัน AA ก็ไม่ยอมนะครับ มีการดักซุ่มโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายวันติดต่อกันในพื้น การปะทะกันวันนี้นะครับ เกิดขึ้นบนพื้นที่เนินเขานะครับ ก่อนเข้าเมืองทันเวประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ กองทัพอารากัน AA ได้โจมตีอย่างหนักนะครับ ทหารพม่าไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่ได้นะครับ การปะทะกันวันนี้นะครับ ทางฝั่งของกองทัพอารากัน AA นั้นปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ กองทัพพม่าและกองทัพอารากัน AA ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อนะครับ เรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเยนมาปิน เขตภูมิภาคสกายนะครับ วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม ได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองเยนมาปิน เขตภูมิภาคสกายครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดนะครับ ในฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองยินมาปิน เขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้ใช้โดรนติดกับระเบิดนะครับ ไปทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองยินมาปิน เขตภูมิภาคสกายนะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้ใช้โดรนนะครับ เข้าไปทิ้งระเบิด 10 ลูกนะครับ ส่งผลให้ทหารพม่านะครับ ได้เสียชีวิต 12 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 5 รายครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้ใช้โดรนนะครับ เข้าไปเล่นงานฐานทัพของกองทัพพม่านะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองยินมาปิน เขตภูมิภาคสกายนะครับ ซึ่งเป็นฐานทัพเคลื่อนที่เร็วนะครับ มีกำลังพลอยู่ประมาณ 30 นายนะครับ วันนี้ได้ถูกกองกำลัง PDF นะครับ ได้ใช้โดรนเข้ามาทิ้งระเบิดนะครับ ทำให้ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนับ 10 รายนะครับ นี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองยินมาปิน เขตภูมิภาค เวลาต่อมานะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมและโจมตีอย่างหนักนะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิตอีก 2 รายนะครับ ทหารพม่าหนีเอาชีวิตรอดนะครับ หนีออกจากฐานทัพไปนะครับ กองกำลัง PDF สามารถยึดอาวุธปืนของกองทัพพม่าเอาไว้ได้หลายรายการหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนนะครับ กระสุนปืนนะครับ อีกหลายรายการ อีกหลายชนิดนะครับ หลังจากที่ทหารพม่านั้นถอนกำลังออกจากฐานทัพไปนะครับ หลังจากถูกกองกำลัง PDF เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ ทำให้ทหารพม่าต้องเอาหนีชีวิตรอดนะครับ ออกจากพื้น เมืองยินมาปิน เขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ หลังจากที่ทหารพม่านั้นได้พยายามทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาตั้งฐานทัพในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้ามาถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับ ทางเข้าเมืองย่างกุ้งประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ กองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับ สถานีตำรวจพม่าที่ตั้งอยู่ทางเข้าเมืองย่างกุ้งนะครับ ส่งผลให้ตำรวจพม่านะครับ ได้เสียชีวิต 7 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บ 2 รายครับ กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับ ตำรวจพม่าสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ วันนี้นะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับมีการกวาดล้างเข้าถล่มนะครับฐานทัพของกองทัพพม่า และสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF นั้น โจมตีอย่างหนักนะครับ หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับส่งผลให้ทหารพม่าและตำรวจพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ กองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับตำรวจพม่าสู้ไม่ไหวนะครับ มีกำลังพลน้อยกว่านะครับกองกำลัง PDF นั้นได้ถล่มอย่างหนักนะครับตำรวจพม่าต้องหนีออกจากโรงพักไปนะครับ เวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ายึดสถานีตำรวจพม่านะครับ ทางเข้าเมืองย่างกุ้งนะครับ สามารถยึด อาวุธปืนของตำรวจพม่าเอาไว้ได้หลายรายการหลายชนิดนะครับ กระสุนปืนนะครับ อีกหลายรายการ อีกหลายชนิดนะครับ กองกำลัง PDF นะครับได้เผาทิ้งนะครับ สถานีตำรวจพม่านะครับได้เผาทิ้งรถยนต์2คันนะครับรถจักรยานยนต์อีก1คันนะครับ ในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF นะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ทหารพม่าและตำรวจพม่านะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่กองกำลัง PDF ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปได้อย่างลอยนวลนะครับ นี่ก็เป็น ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับในพื้นที่เมืองย่างกุ้งนะครับ วันนี้ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการเข้าถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับ ที่ตั้งอยู่ทางเข้าเมืองย่างกุ้งประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองย่างกุ้งครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ